สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงกระแสการปรับคณะรัฐมนตรีที่มีข่าวลือออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีอีกครั้งเรื่องนี้จะเป็นจริงแค่ไหนและมีความเป็นไปได้หรือไม่ก็ต้องมาติดตามกันเมื่อนักข่าวนำเรื่องนี้ไปถามก็ถูกปฏิเสธจากบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติในทันทีว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อซึ่งการที่มีข่าวปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ออกมาก็มีโผประหลาดออกมาด้วยว่าจะมีการปรับรื้อครั้งสำคัญและครั้งยิ่งใหญ่สลับตำแหน่งกันอุตลุด ที่ฮือฮาเยอะที่สุดก็คงเป็นการสลับเก้าอี้ระหว่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยส่วนอีกหลายตำแหน่งเห็นชื่อแคนดิเดตแล้วก็ได้คำตอบว่าเป็นของปลอมทั้งสิ้น ที่สำคัญกระแสข่าวที่ออกมาระบุว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการวางตัวเพื่อไว้รองรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเหตุผลนี้ยิ่งไม่มีน้ำหนักไปใหญ่เมื่อดูเวลาแล้วอีกนานกว่าที่จะถึงการเลือกตั้งยังไม่นับกับจังหวะยื้อจังหวะประวิงเวลาออกไปอีกอาจจะไปถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงจะมีเลือกตั้งก็ได้ใครจะไปรู้ สรุปแล้วเหตุผลนี้ไม่น่าที่จะทำให้ครม.ประยุทธ์ห้าเกิดเป็นจริงในห้วงเวลานี้แน่ใครก็รู้ว่าจริงๆแล้วการเลือกตั้งยังอีกนานบิ๊กตู่ไม่จำเป็นจะต้องจัดเตรียมทัพไว้ตั้งแต่ตอนนี้เพราะยังมีเวลาเหลืออีกเป็นปีไว้ช่วงใกล้ๆที่จะมีการเลือกตั้งก็ยังปรับทัน ในโผการปรับครม.ครั้งนี้ที่ถูกปล่อยออกมาก็พบปมพิรุธอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตก็คือในกรณีที่มีข่าวว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาจะลุกจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ที่บิ๊กอูพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนั่งอยู่เพราะบิ๊กแป๊ะหรือพลตำรวจเอกจักรทิพย์เป็นเป้าที่จะถูกเลื่อยขาเก้าอี้ในขณะนี้เนื่องจากว่าบิ๊กแป๊ะยังเหลืออายุราชการอีกหลายปีแต่ power ยังแน่นทุกสายเป้าหมายของคนปล่อยข่าวปรับครม.ครั้งนี้จริงๆแล้วด้านหนึ่งก็เพื่อเขย่าเก้าอี้ผบ.ตร.จึงกล้าพูดในขณะนี้ได้ว่าโผครม.รัฐบาลประยุทธ์ห้าเป็นโผลวงกระแสปรับครม.ครั้งนี้เป็นการปล่อยข่าวลือเล่นกันเองมากกว่า หากจะมีการปรับครม.ในช่วงเวลานี้คงมีเงื่อนไขเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่พลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจทำนั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ข้าวยากหมากแพงตัวคนที่จะถูกปรับออกเป้าหมายที่เห็นเห็นก็คือบิ๊กฉัตรพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งโดนบี้หนักจากนักการเมืองจนหน้าเขียวหน้าดำอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะปัญหาการระบายข้าวที่พลเอกฉัตรชัยเป็นรองประธานกรรมการพบว่าการขายข้าวออกไปมีพิรุธบางอย่างมีการเอื้อประโยชน์ให้กับพ่อค้าบางกลุ่มจนถูกนำเรื่องไปฟ้องศาลปกครอง ถ้าจะมีการปรับครม.เพื่อเซตทีมเศรษฐกิจกันใหม่เป็นเหตุผลที่น่ารับฟังมากกว่ามีเหตุผลที่จะวางคนวางตำแหน่งเพื่อปั่นผลงานในช่วงโค้งสุดท้ายของรัฐบาลหรือปีสุดท้ายของรัฐบาลก่อนที่จะลงจากหลังเสือเพราะช่วงเวลาดังกล่าวถือเป็นช่วงที่สำคัญที่จะทำให้ประชาชนจดจำว่ามีผลงานหรือไม่ในช่วงการบริหารประเทศของคณะคสช.เพราะผลงานที่ผ่านมาของรัฐบาลประชาชนไม่ค่อยได้รับรู้ว่ารัฐบาลได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างจนให้คะแนนในรัฐบาล ในเรื่องกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจค่อนข้างต่ำมันจึงเป็นเฮือกสุดท้ายที่จะผลิตผลงานต่างๆออกมาเพื่อชดเชยภาพลักษณ์ของรัฐบาลประยุทธ์ตลอดสามปีกว่าๆมานี้แล้วจำเป็นที่จะต้องใช้มือทำงานที่มีฝีมือโดยเฉพาะอาจจะต้องตัดโควต้าของทหารออกไปบ้าง ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์รัฐบาลจะไม่ค่อยดีแต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่สุดขีดจนต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีหากดูจากการปรับคณะรัฐมนตรีที่ผ่านๆมาของบิ๊กตู่มักจะไม่ปรับเปลี่ยนในสถานการณ์ที่มีการเรียกร้องแต่จะรอดูสถานการณ์ในประเทศว่าเป็นอย่างไรหากภาพรวมไม่ดีสิ้นทางเลือกอื่นๆถึงจะมีการเซตทีมเปลี่ยนแปลงกันใหม่ รัฐบาลทหารไม่ค่อยปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีกันบ่อยอย่างที่เห็นในช่วงการบริหารประเทศที่ผ่านมาไม่เปลี่ยนพร่ำเพรื่อเรื่องของเรื่องก็เพราะว่าตัวละครจำกัดหาคนมาทำงานยากไม่ค่อยมีใครอยากเอาชื่อเสียงมาทิ้งไว้ ดังนั้นถ้าหากจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีอีกรอบก็ต้องได้ตัวคนมาก่อนแล้วอยู่ยาวจนถึงเลือกตั้งปีหน้าไปเลยคงจะไม่มีการปรับเปลี่ยนอีกแล้วจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งขนาดนั้น ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดตลอดช่วงเดือนสองเดือนหลังจากนี้ประเทศไทยมีงานสำคัญหลายงานคนทำงานเก่าก็ต้องทำงานต่อเนื่องให้ลุล่วงเสียก่อน บิ๊กตู่คงไม่ปรับขุนพลในช่วงเวลาดังกล่าวต้องให้งานสำคัญต่างๆเสร็จสิ้นก่อนแล้วค่อยรีเซ็ตทีมกันใหม่ ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ